สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่นะคะ วันนี้เราก็พามาขายที่ ปลาหมึกย่างที่ตลาดนัดวันศุกร์นะคะ เป็นตลาดนัดริมทาง เป็นตลาดนัดเล็กๆนะคะ ค่ะบรรยากาศวันนี้ก็ขายดีตะวันนะคะ เรามาถึงที่นี่ก็ประมาณเกือบๆจะ4 โมงแล้วนะคะ4 โมงเย็นนะคะ ลูกค้าก็ต่อคิวซื้อตลอดเลยนะคะ วันนี้ เราก็ย่างไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะคะแวบๆถ่ายทำให้เพื่อนๆดูแป๊บๆนะคะ ค่ะเรามีหมึกกรอบนะคะ มีปากมีตัวแล้วก็คอผสมหนวดนะคะ วันนี้ไข่เราได้มานิดเดียวนะคะ ค่ะบรรยากาศนะคะก็ แดดร้อนนะคะวันนี้แต่ก็มีลมนิดๆนะคะ ไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ เพราะว่าหมดหน้าฝนแล้วนะคะ ส่วนข้างๆก็เป็นร้านผลไม้เพื่อนกันนะคะ ขายมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะคะ เป็นเจ้าบ้านนะคะ ค่ะปากของเราก็สวยๆนะคะ วันนี้ปากก็ขายดีนะคะ ส่วนไม้เล็กของเราก็หมดนะคะ ไม้ละ5 บาทนะคะ ปากนี้เหลืออยู่1ไม้นะคะ แล้วก็ จะเหลือตัวปลาหมึกดำนะคะ เพราะว่าตัวไซส์ใหญ่นะคะ แต่ก็ขายดีนะคะ วันนี้ตัวละ40 บาทนะคะ ต่ำสุดอยู่ที่35 บาทนะคะ วันนี้นี่ค่ะไม้ละ5 บาทนะคะ ลูกค้าก็นิยมนะคะ ไม้5 บาทนี่ก็ซื้อคุ้มนะคะ เพราะว่าชิ้นเขาไม่หดเท่าไหร่นะคะ เวลาที่เราย่างเสร็จนะคะ ถ้าเป็นคอผสมหนวดยักษ์นะคะ วันนี้เราไม่ได้ หนวดปลาหมึกดำไม้ละ5 บาทนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่มีเวลาทำนะคะ ค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็กลับกันจะหมดแล้วนะคะ เราก็ได้เก็บตกนะคะ วันนี้เจ้านี้ก็100 บาทนะคะ พอดีมีไฟสองทางนะคะทำให้เราไม่มืดนะคะเพื่อนๆแต่ฐานเราก็ใกล้จะมอดแล้วนะคะ พอดีเราจะเก็บร้านแล้วนะคะ ก็มีลูกค้าแวะมาซื้อนะคะ เราก็ขายต่อนะคะ อันนี้แถมไป2ไม้เลยนะคะ หมดไม้ละ5 บาทพอดีเลยนะคะ เนี่ยค่ะของที่เราเหลือนะคะ ก็จะมีตัวนะคะ แต่ตัวนี้ก็ขายพอใช้ได้นะคะ ส่วนปากของเราก็ เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ค่ะบรรยากาศก็ รถไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะคะ สรุปวันนี้นะคะ วันนี้เราก็ขายดีนะคะ ร้านของเราขายได้อยู่ที่ 2,900 บาทนะคะ ส่วนฝ่ายชายของเราก็ไม่น้อยหน้านะคะ วันนี้ได้ 2,600 บาทนะคะ รวมๆกันแล้วก็อยู่ที่ 5,500 บาทนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวเลยนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ส่วนวันพฤหัสเราก็ขายดีนะคะเพื่อนๆวันพฤหัสเราก็ได้เกือบๆจะ 5,000 บาทเลยนะคะ ก็ให้กำลังใจเพื่อนๆมือใหม่กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ